อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับผมไฮบริด สี่สิบแปดโวลต์ หกพัน วัตต์นะครับผมเป็นรุ่นหม้อแปลงเทอรอยนะครับผมตอนนี้เอ่ออยู่ในส่วนของการซ่อมบอร์ด control นะครับตัวนี้เป็นบอร์ด control ที่อยู่ด้านบนนะครับ อ่าไล่เช็คอาการเปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนอื่นตัวเสียแล้วนะครับผมทีนี้ ปรากฏว่าทดสอบในการเปิดเครื่องนะครับผมเปิดไม่ติดนะครับ กดแล้วเงียบนะครับผมไล่เช็คไฟตามจุดต่างๆนะครับ ไล่เช็คไฟตามจุดต่างๆแล้วทีนี้ ทุกจุดมีไฟแต่มีจุดเดียว ตรงนี้นะครับผม ที่ไม่มีไฟนะครับผม ส่วนของภาคจ่ายไฟเนี่ย ส่วนของแหล่งจ่ายไฟนะครับผม เราสังเกตได้อยู่แถวแถวหม้อแปลงนะครับผมคาปาแถวนี้จะเป็นภาคจ่ายไฟทั้งหมดนะครับเป็นคาปาแบบยึดติด heatsink แบบนี้เอ้ยยึดติดปิ้นแบบนี้นะครับ ยึดติด พี ซี บี แบบนี้มันจะเป็นส่วนของภาคจ่ายไฟทั้งหมดเอาง่ายๆนะครับผมคาปาพวกเนี้ย จะต้องมีไฟทั้งหมดมีไฟเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ที่แน่ๆมันมันต้องมีนะครับ มากกว่าสามโวลต์ขึ้นไปมันต้องมีไฟนะครับผมทีนี้ผมไล่มาก็มาติดอยู่ตรงคาปาจุดนี้นะครับผมที่ไล่แล้วมันไม่มีไฟ นะครับผม ออนเครื่องแล้วมันไม่มีไฟ ทำให้ส่วนอื่นทำงานไม่ได้นะครับผมไล่เช็คอุปกรณ์ ส่วนส่วนควบที่ว่าทำงานด้วยกันพวกซีเนอร์ไดโอดพวกไดโอดนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่ง ที อาร์ ต่างๆไล่เช็คหมดแล้วนะครับผม ไม่มีตัวใดเสียแม้กระทั่งตัว C นี้คาปานี้ก็ถอดออกมาเช็คก็ไม่เสียนะครับผมผมก็เลยอ่ะเข้าหลักสูตรเอ่อหลักการที่ว่าเราจะมาเช็คหาตัวเสียกันโดยผมจะป้อนไฟเข้า เอ่อคาปาตัวนี้โดยตรงเลยนะครับผมจะป้อนเข้าไปที่สามโวลต์นะครับเราไม่รู้ว่า เอ่อคาปาตัวนี้ตอนที่ว่ามันทำงานปกติแรงดันตรงนี้มันจะมีกี่โวลต์แต่เราป้อนแค่สามโวลต์นี่คือ ต่ำสุดของ เอ่อสามโวลต์คือต่ำสุดของเอ่อการทำงานใน เอ่อทุกวงจรแล้วนะครับในบอร์ดตัวนี้นะครับผมทุกภาคส่วนทำงานต่ำสุดก็แค่สามโวลต์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจะป้อนเข้าสามโวลต์ตรงนี้ limit ไว้ที่หนึ่งแอมป์ หรือ ศูนย์จุดห้า แอมป์ก็ได้นะครับผมโดยผมจะใช้คาปานะครับตัวใหม่ มาเชื่อมขาตรงคาปานี้ขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการป้อนไฟนะครับผมเชื่อมขาขึ้นมาแบบนี้แล้วผมก็จะป้อนไฟเข้าตรงนี้โดยตรง นะครับผมแล้วทีนี้นะครับผมจะใช้น้ำยาประสาน ที่เราใช้บัตรกีกันเนี่ย ผมจะเอามาป้ายไว้ตรง ชิปตัวที่สงสัยว่ามันอาจจะช็อตอยู่ โดยผมสงสัยตัวนี้นะครับ ซี พี ยู หรือว่า controller สองตัวเนี้ย สงสัยว่ามันจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตอยู่ ผมก็เอาน้ำยาประสานมาป้ายไว้ แล้วก็จะป้อนไฟ สามโวลต์เข้าตรงนี้โดยตรงนะครับ ถ้าตัวไหนร้อนจนน้ำยาประสานละลาย ก็แสดงว่า ตัวนั้นน่าจะมีปัญหานะครับผม ซึ่ง นะครับผม ถ้าไอ้ controller พวกนี้ถ้ามันร้อนจน มีปัญหาจนน้ำยาประสานละลายขนาดนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับ ทั้งบอร์ดนะครับผมจบเลยนะครับผมตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับผม เปลี่ยนไม่ได้นะครับ controller ตัวนี้เขาโปรแกรมมาแล้ว ถึงเปลี่ยนก็ไม่น่าจะคุ้มต้องเปลี่ยนยกบอร์ดนะครับผมอ่าทีนี้ผมจะ ป้อนไฟเข้านะครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เชื่อมต่อสายก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่ผมต่อสาย ปากจิ้งจกเข้าแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะทำการเซตไฟนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมจะเซตนี่แรงดันไว้ที่ สามโวลต์ กระแสสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าลิมิตกระแส ศูนย์จุดห้า แต่ยังไม่ on นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดสั่ง on ตรงนี้นะครับ อ่า ให้เราสังเกตตรง เอ่อ ซี พี ยู สองตัวนี้ดีๆว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ผมจะ on ไฟนะครับ นี่ on ไฟเข้ามาแล้ว นะครับ อ่าตอนนี้กินกระแสที่ ศูนย์จุดห้า เต็มเลย แรงดันตกเหลือ ศูนย์โวลต์ หรือ หนึ่งโวลต์ประมาณนั้น เห็นไหมครับ อ่า อ่าผมเอ่อ ปิดไฟออกแล้วนะครับ เห็นตัวอะไรตัวนี้ไหม นะครับ น้ำยาละลายเลยนะครับ ตรงนี้ น้ำยาประสานละลายส่วนอีกตัวยังยังยังอยู่สภาพเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ช็อตได้ยังไงแต่ ซี พี ยู ช็อตก็คือ ต้องเปลี่ยนบอร์ดยกบอร์ดเลยนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้บอร์ดรุ่นนี้ผมก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะรอดไหมเครื่องนี้นะครับ ถ้า control เสียแบบนี้อาการยาวเลยนะครับ ส่วนชุดโมดูลเอ่อโมดูลข้างล่างนะครับ ชุดโมดูลข้างล่าง MOSFET ก็เรียบร้อยไปทุกตัวเลย นะครับผมเครื่องนี้ อาการหนักมากค่อนข้างที่จะถือว่าหนักนะครับผมเครื่องนี้ สำหรับวิธีเช็คว่าตัวไหนช็อตก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คนะครับผมได้ทำคลิปลงไป สองสาม คลิปแล้วแหละ วิธีเช็คว่า ไอ ซี ตัวไหนช็อตอยู่ ถ้าเราหาสาเหตุไม่เจอป้อนไฟเข้าไปเลยจบนะครับผมเจอตัวทันทีตัวนี้นะครับผมตอนแรกผมป้อนไป หนึ่ง แอมป์ละลายเร็วกว่านี้อีกนะครับผมป้อน ศูนย์จุดห้า ก็ละลายนะครับผม อ่าถือว่า เป็นอันสรุป ใจความได้ว่าเรียบร้อยครับ ซี พี ยู ช็อตจบเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะทำการ หาทางแก้ต่อไปว่าจะเอายังไงดี ส่วนบอร์ดตัวนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว ซี พี ยู ช็อตนะครับ ผมต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียว ต้องหาบอร์ดใหม่มาทำงานร่วม เอ่อ บอร์ดตัวนี้มันจะไม่เหมือนบอร์ดไฮบริดหม้อแปลงทั่วไปนะครับผม ส่วนบอร์ดไฮบริดหม้อแปลงทั่วไปที่ผมมีอยู่ บอร์ดไฮบริดหม้อแปลงทั่วไปลักษณะนี้ปรากฏว่า มันไม่เหมือนกันนะครับผม ตอนแรกคิดว่าเหมือนกัน คล้ายๆนะครับ แต่พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ พอเชื่อมต่อหน้าจอปุ่มกดไม่เหมือนกันซะงั้น นะครับผม ถ้าจะ งานเข้านะครับเครื่องนี้ โอเค เดี๋ยวหวังว่าคงจะรอดเครื่องนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือถ้าผมทำได้ก็อาจจะเป็นคลิปส่งงานเครื่องนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม